เล่นที่แมปที่มีชื่อว่า Lock Food แล้วผมกำลังเดินไปเปิดกล่องสุ่ม ได้โปรดขอได้กิสเพื่อจะเอาไปทำหมัด v สอง ชู กิส ไม่ได้ กิสกิส อืม เช็คในกระเป๋าดู จะมีกิสไหมเอ่ย เก้าอี้ I am the sun that is a สาหร่ายดอง ปอกดาบ เดินไปอย่างคนเท่ๆแล้วก็วิ่ง แล้ววันนี้ผมจะฟาร์มเวล และไม่ใช่การฟาร์มเวลแบบธรรมดา ผมจะไปฟาร์มเวลที่ เกาะ ฮอทดอก ฮอทดอกแปลว่าหมาปิ้ง หรือเรียกสั้นๆว่าหมาย่าง เกาะที่เราจะไปไม่ใช่เกาะนี้ เกาะไหนที่มันสู้ง่ายๆ แต่ให้ อี พี เยอะ ก็ให้เงินเยอะด้วย จะเก็บเอาไปทำ I am the sun that is a policy รหัสก่อนน่าจะมีเงินอื้อซ่าเลย ถึงมีตังไปทำ I am the sun เซฟเซฟเซฟ อืมอุ้ย ทะลุเลย <coughs> โอเค ฮอทดอกมาสู้กับฉัน เอาหนึ่งสองสาม อืม หลบ กระเด็น ตี เย้ ให้ตังค์เยอะอยู่เด้อ เดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ อืม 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 อันนี้แหละ หลับซะ อ้าว หลับสามตัว อย่างนี้ หลับ โอเค ที่นี่เกาะฟอร์มดีจะตีทีละหนึ่งตัวดีกว่า เรามี เลเวลสองเลเวล สี่ร้อย เดี๋ยว หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสน อู้เรามีเวลสู่แสนสองแสน อุ้ยตัวนี้วิ่งเร็วตัวนี้วิ่งเร็ว วิ่งเร็ววิ่งเร็วเหรอวิ่งเร็วเหรอหักคอ อืมหลับ หลับเลย เฮีย เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ <coughs> สวัสดีฮอทดอก อู้ใช้ตังค์เยอะนะเนี่ย อ่านอังกฤษไม่ออก ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดนะ โอเคเกิดแล้ว มีอะไรสักอย่างเกิดแถวแถว ไหนลองไปเกาะนี้ดูเผื่อจะมีเบคอน ที่กำลังยืนเฝ้ากล่องอยู่นี่ไงเบคอน หลับซะ ขอให้ฟันขอให้ฝันถึงยูทูบเบอร์คนนี้ไว้ด้วย ต้นกล้วยเอามาทำไมก่อน อือหือสมุดเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้มันการันตีทุกครั้งเลยเหรอ ไหนๆก็มาเกาะซอนจินวูแล้ว มาต่อยซอนจินวูหน่อยพระเอกเหรอพระเอก พระเอกโดนหมัดมวยหักคอ พระเอก นะพระเอก พระเอก มา หลับ ต่อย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  นี่โดนลุมก็ยังไม่ตุย เกาะนี้น่าจะไม่มีแฮะ ไม่มีตรงนี้ อือหือ อืมอืมไออันนั้นต้องการอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่านไม่ออก ลองมาเกาะนี้ดูมีสิทธิ์ที่ไอเบคอน อีสามสี่ตัวนั้นมันจะเกิดอยู่หน้าเกาะไอเบคอนเกิด อยู่หน้าเกาะ คราวนี้ขอให้มีผ้าคลุม I am Atomic เหลือบแล้ว แต่มันการันตีสมุด เกลือ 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 ขออีกเกลือ เกลือ เกลือแบบเกลือมากเลยอ่ะ คือแบบไม่มีสิทธิ์ได้ผ้าคลุม I am Atomic เลย ใครก็ได้บอกที I I ผ้าคลุม I am Atomic หาจากไหน ขอออฟกิสออฟกิส ไม่มีเลย อืมเฮ้ย อะไรอะแว่นอะไรอะ เฮ้ย นี่มันแว่นออฟตัสซีโร่ หมูคอยหมู ไหนดูซิไอ หน้าตาแว่นมันเป็นระดับสีแดงใช่ไหม แว่น แว่น นี่ไงแว่น น่าจะเป็นแว่นพี่หน่วงมั้ง แล้วอยู่ดีมันก็มาอยู่ในโหมดนี้ หาเบคอนต่อ เฮ้ย เราไปเกาะอันนั้นดู เกาะอีเวนต์ I am the Sword คิดว่าตังค์น่าจะไม่พอมั้ง ต้องการอีกต้องเยอะอ่ะ อันนี้ไม่พอ อันนี้น่าจะพออยู่นะ สุคุนะไม่พอ I am Atomic ไม่พอ โอคารุนไม่พอ เด็กช่างคนนี้ก็ เหมือนจะพอนะ น่าจะพอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวนับก่อน ห้าร้อย สี่พัน เอ่อ หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้าน ล้านล้านล้าน หน่วยสิบ ร้อยพันหมื่นแสนล้านล้าน เฮ้ยพอ ทำไมแอดมินเขาไม่ทำเลขจุดด้วย จะได้มองง่ายๆ ผมยิ่งสายตาเขอยู่ เกือบแตะพิฆาต อุ้ย ป๊าด คือแพงแท้ แพงแท้อ้าย เกือบแตะช้างดาว มันเกือบแตะที่บ้านผมเลยนี่ เกือบแตะช้างดาวต่างกันแค่ว่าของผมเป็นอันใหญ่กว่า ย้ำกระหม่อมที่นี่มีอะไรไหมมี อันนี้น่าจะไม่พอดูจากราคาแล้ว อันนี้ไม่พอ พี่หน่วง พี่หน่วงต้องการแว่นใช่ไหม ว้าว P N U A G G อะไรก็ไม่รู้ U E R เกิด อืมอืมอืม อืม จะหาตรงไหนฟาร์มดี คลิปนี้ไม่ได้มาเพื่อสาระ คลิปนี้มาเพื่อหาเบคอน หมัดมวย v สอง ใช้แค่ ออฟกิส ออฟกิส ออฟกิสเรามีไหมเนี่ย แล้วก็ตัวการมวยไทย v หนึ่ง แล้วก็ตังอีก เดี๋ยวดูก่อน ออฟกิส ที่มันเป็นตัว O B ออฟอันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ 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 อืม ชิมแปนซีปานานานี่นี่อ่ะ อืม อืม หืม อืม ตกลงมันต้องการนี่ไงหรือเปล่า ออฟแบ็กหรือเปล่า ออฟแบ็ก แต่แค่เรามองผิด นบ เดี๋ยว มันข้างหลังมันมีตัว K ไหม ข้างหลังมันมีตัว K แล้วก็ตัว E นุบไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ออฟบู ไม่ใช่ ออฟอันไหนนะออฟบี โอ้ยไม่ใช่ออฟเอ็กอีก ออฟอันไหน ออฟอันไหน โอ้ยไม่มีออฟอันไหนเลย ต้องการออฟกิสใครมีช่วยคอมเมนต์ที ผมต้องการที่จะทำมวยไทย v สอง ถ้าเกิดผมยังทำไม่ได้ และมีคนให้แล้ว แปลว่าผมตังค์ไม่พอ ชิงแปนซีบานานานี่นี่ อึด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 โอ้โหไปโดน skill นี้ทีเดียว skill ไอ้ skill ดาบตัวนี้มันเหมือนจะมันแรงแค่ดาบ แรงแค่ต่อ skill อะมวยไทย V หนึ่งพวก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  ถ้าเกิดเราได้ออฟกิตมาสองอันก็จะทำทีโพส V สองกับ มวยไทย V สอง อ้อแล้วคลิปนี้ใครที่ให้ไอสีม่วงดำดำผมที่มันจะเป็นขีดๆนะครับ ไอที่มันคล้ายๆแบบ เหมือนออฟแบ็กผสมกับไอออฟอันนี้อ่ะไอไอออฟ purple อ่ะ ผสมกันจนกลายเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ แล้วก็มีกีดขึ้นมา แบบนี้นะครับที่ผมต้องการ ผมต้องการมาก ใครก็ได้ ใครมีถึงสามอันผม ผมจะไปกดใจคนนั้นถ้าเขาให้ผมมาผมจะดีใจมาก ได้โปรดคน ช่วยผมที ตอนแรกผมสุ่มได้อยู่แต่ไอ้ก้ามันมันแลกกับกระดูกโกโจ ผมไม่น่าโง่เอาไปแลกเลย และตอนนี้ผมต้องการมันอย่างมาก เพื่อที่ทำมวยไทย V สองผมไม่น่าโง่ ผมไม่น่า ผมไม่น่าโง่ ไปแลกกระดูกโกโจแลกกับออฟกีสเลยไอออฟที่มันมีสีดำกับสีม่วง ผมไม่น่าไปแลกเลย ผมโง่จริงๆครับ สรุปก็คือไอ้ก้ามีมวยไทย V สองผมมีมวยไทย V หนึ่งจบคลิป